สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องแสนคน Official ครับบรรยากาศช่วงแลงๆครับ5 โมงครับ เรา มาดูหน้าบ้านนะครับ บ้านลูกสาวนะครับ สวยงามมากนะครับ งามบ่พี่น้อง โอ้สวยงามมากครับ ที่สุดเลยครับ จะพาไปชม ด้านใน ว่าไปถึงไหนกันแล้ว มาทุกครั้งก็ พามาชมทุกครั้ง อันนี้จะเป็นครัวนะครับ จะเป็นครัวนะครับ ครัวก็กำลัง ลมดีเนาะ จ๊ะเอ๋ ครัวนะครับ ว้าว พี่น้อง ป๊าด ป๊าด เอา ห้องน้ำอยู่นี่ไปไสโอ้มันปิดไว้ นี่ไงประตู โอ้ สุดปังนะครับ สุดปัง ว้าว สวยงามทุกห้องเลยอะ สวยงามทุกห้องเลยนะครับ ออกมาก็เจอห้องน้ำ สุดยอดเลยฮะ โอ้ เป็นบุญวาสนา คือหน้าบ้านครับ ลมแรงมาก ว้าวใส่ประตูแล้ว นี่ นี่ โอ้ ว้าว พี่น้องครับ โอ้ นี่น่าจะใส่ไว้เฉยๆ โอ้ นะครับ มองไปนู่นก็จะเห็น ทางนู้นนะครับทีนี้ ทางนี้ก็จะเห็นทางนี้ครับ สุดยอดมากครับ ต้องร้องว้าวนะครับ เข้ามาภายในเนี่ยต้องร้องว้าวเลย เก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับป๊าด สวยงามมากครับพี่น้องครับ โอ้ อันนี้น่าจะใส่กันลมเฉยๆนะ นานทีนานทีเข้ามาชมนะครับ พาชมภายใน แล้วก็ห้องครัวห้องอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็น นะครับ บรรยากาศนะครับ สวยงามมากครับพี่น้อง ทุกคนต้องร้องว้าว อันนี้บ้านใคร รู้จักไหมบ้านใคร
บ้านหมอลำ
บ้านหมอลำ หมอลำชื่ออะไร
หมอลำที่เต้น
ฮะหมอลำที่เต้น ชื่ออะไรเขาชื่ออะไร ชื่อผู้หญิง ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ซื้อเขาแหละ
บอสบ้านนี่ชื่อไผนี่ชื่อบ้านหมอลำชื่อหยัง น้องอะไร รู้จักไหม
น้องเขา
ไม่เจ้าของบ้านชื่ออะไรหมอลำชื่ออะไร
อุ๋งอิ๋ง
อุ้งอิง ก็สิบ่
หนูจำหนาพี่ได้แต่ว่าหนูจำ ท่านนี้บ่ได้ หนูเคยเห็นแต่อยู่ในคลิปอยู่ค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
หนูเคยเบิ่งอยู่
พ่อการพ่อการ
หมอการ
พ่อการใช่
หนูหมอการใช่
อืม
ชื่อได้เดี๋ยวผมก็จับได้แต่เราเคยด่าค่าแบบว่า
บ่ แม่นแม่นฮ่าแดกดัก
แม่ แม่น่าจะ
เออเก่ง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 เออ ครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ บางครั้งก็ตกใจนะครับว่า รถเราไปไหนคันดำ <sighs> บางคนเขาต้องให้ซื้อใส่เองนะครับนี่ ต้องไปซื้อบางโคลนใส่ใช่ไหมครับพี่น้อง บางโคลนเขาให้ซื้อใส่เองครับ คือเป็นจั่งซี้น้อ อยากเปลี่ยนล้อแม็กจังเลย ล้อแม็กต้องเป็น18ใช่ไหมครับ ล้อแม็ก เป็นตาฮักกะโด เจ็บเป็นอยู่บ่คนดี ถ้าคนนั้นเขาบ่เต็มที่ หาเงินเฮ็ดเรือนก่อนนะบัดนี้ ถูกเลขแหน่น้อพี่น้องเนาะถูกเลขสามตัวตรงๆ กดมาเด้อเบอร์อ้าย โอ้โฮบ่าวอีสานโอ้โฮ สวัสดีพี่บ่าว สวัสดีพี่บ่าวอีสานโอ้โฮ สุดยอดมากเลย สุดยอดมากเลยหวยไม่ถูกนี่ ถูกบ่
ฮะ
ถูกบ่
บ่ พอกันใส่ถือบ่ เอา
ถูกบ่ซั้นทะเบียนรถถูกบ่ซั้น
<laughs> ตามทะเบียนรถบ่
แม่น
โอ้ ไป
ไปซื้อเลขลาวอยู่มื้อนี้ตัวละ50บาท ขี่นำกันเด้อ ไปงานวันที่6เขาเล่นไส
ขี่น้ำไหมนะ
วันที่6เขาเล่นไส วันที่5วันที่5ที่เกต สุรินทร์บ่โอ้678 101 678 101หมดเลยเอา ไปบ่ <laughs> เออโอเคเอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับลมแรงมากนะครับ อุ้ยลมแรงลมซาบาวโทษคนของใหญ่ครับพี่น้อง บ่าวโทษคนของใหญ่ภาษาภาษาวาซาวา ซาวาซาวาซาวีซาเวซาเวซาวา พอกันไหมครับสวัสดีครับ